สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROTTELLER จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงาน ในอดีต ปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ Knight of Pentacles โอ้ มีคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ยอมทำอะไรในสถานการณ์นี้นะครับมา <coughs> ปรึกษาส่วนตัวแอด LINE หมอปองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พลังงานโดยรวมนะครับผม Eight of Pentacles พลังงานโดยรวม Eight of Pentacles เป็น พลังงานที่คุณ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน ค่อนข้าง stable นะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะมั่นคง นะครับผม เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหา มันก็จะยัง มีปัญหาตรงนี้ไปอยู่ ต่อเนื่องนะครับหรือถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ ราบรื่นนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปนะครับผม พลังงานโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็น significant change นะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบสุดขั้วนะครับผม เป็นพลังงานเหมือนกับ โอเคมันเป็นเขาเรียกอะไรกิจวัตรมันเป็นพลวัตของมันมันเป็น dynamics ของมันนะฮะ ในสถานการณ์ตรงนี้ โอเคในอดีตนะครับผมพลังงานในอดีต Knight of Pentacles The High Priestess Knight of Swords โอเคมีคนอยู่ในสถานการณ์นี้นะฮะมีคนหนึ่งในสถานการณ์นี้ ไม่ยอมทำอะไรเลยนะฮะ They don't want to do anything at all. They don't want to move. They don't want to change. เขาจะไม่คือเขาไม่ทำอะไรเลยนะฮะในสถานการณ์เนี่ยอยู่เฉยๆไม่จริงๆแล้วอาจจะเป็นลักษณะเหมือนจงใจอยู่เฉยๆด้วยซ้ำนะฮะในพลังงานที่ผมอ่านตรงนี้ Knight of Swords ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยพยายามจะ push พยายามจะผลักดันให้มันเกิด ความเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ในเรื่องของความคืบหน้านะ The High Priestess พวกคุณสองคนเนี่ยมีบางสิ่งที่ไม่ได้ โชว์ออกมาหรือว่าเปิดเผยออกมาทั้งหมดนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ มี มีส่วนหนึ่งที่เปิดเผยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถูกปิดบังหรือว่าถูกแอบซ่อนนะครับ สิ่งที่ถูกแอบซ่อนเนี่ยเป็นไปได้ในเรื่องของทุกๆอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ หรือว่าในประเด็นบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้หรือแม้กระทั่งความรู้สึก นะฮะ The High Priestess เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับซ่อนความรู้สึกซ่อน something ซ่อนอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในสถานการณ์ของคุณถ้าคุณเปิดมาดูเนี้ยคลิปนี้เนี่ยแสดงว่า คลิปนี้อาจจะมีพลังงานที่สอดคล้องกับคุณนะครับผมดึงดูดคุณนะฮะ ผมเห็นคนนึงไม่ยอมทำอะไรคนนึงอยากจะทำอย่างรวดเร็วนะฮะตัวคุณอาจจะมี2ความคิดก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ มีปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ได้พูดคุยกับใครไม่ตอนนี้ไม่ได้อะไรคุณอยู่คนเดียวเนี่ยในใจมันมีเหมือน2ซีกว่าเฮ้ยต้องทำต้องทำต้องทำนะครับผม do something กับอีกอันนึง no I'm not gonna do anything no not do anything นะครับ Knight of Pentacles อยากรู้นะครับผม clarify นะฮะ clarify อะไร High Priestess แล้วกันนะฮะดูว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณ ที่มันเป็นสาเหตุที่คุณซ่อนเอาไว้หรือว่า partner ของคุณซ่อนเอาไว้นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะครับที่มันถูกซ่อนเอาไว้ The High Priest The High Priestess The High Priestess โอ้ ปึ๊บปึ๊บ clarify ด้วยไม่ยอมบอกซ่อนลึกจริงๆนะฮะ clarify ออกมาได้ไพ่ที่ต้องการ clarify คือซ่อนลึกเลยอ่ะก็บอกแล้วว่าซ่อนนะฮะอย่ามาขุด นะฮะก็ยังซ่อนอยู่แต่ก็ได้มานะครับผม Eight of Pentacles ก็ได้เขาเรียกอะไรได้คลูมาได้ เบาะแสมานะครับผม Eight of Pentacles โอ้พลังงานเดียวกันกับนี้เลย There is something never changed คือส่วนที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันเป็นส่วนที่เหมือนกับก็ไอ้เรื่องที่ไม่ยอมเปลี่ยนนั่นแหละไอ้เรื่องที่ยังทำอยู่ทุกวันเนี่ยแหละเนี่ย ไม่ต้องไปหาอะไรนะครับผม มันคือสิ่งที่ เป็นสาเหตุที่สถานการณ์มันเป็นอยู่ตอนนี้นะครับผมเช่น อะไรดี ผมยกตัวอย่างแล้วกันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถานการณ์ความสัมพันธ์เลยอาจจะเป็นเช่นคุณไปสาย ก็คุณออกจากบ้าน เวลาเนี้ย แล้วคุณหวังว่าคุณจะไป ทันเวลาเป็นไปไม่ได้ คุณจะต้องทำอะไรที่แตกต่างออกไป มันถึงจะ ได้ผลลัพธ์แตกต่างออกไปอ่ะในเมื่อถ้ากระบวนการมันเหมือนเดิมอ่ะ ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิมนะครับผม ในทางสถิติก็ประมาณ 95% นะ ถ้า distribution probability distribution เป็น normal distribution นะ โอเค ต่อไปนะครับผม พลังงานในปัจจุบัน The Hierophant Eight of Wands Eight of Wands แล้วก็ Four of Wands โอเค ผมเห็นพลังงานที่เป็นเชิงบวกในเรื่องของการทำอะไรให้มั่นคง การทำอะไรให้ถูกต้องนะฮะ ตามธรรมเนียม ตามครรลอง ตามกฎหมายนะครับผม ในสถานการณ์นี้เนี่ย มีเรื่องของที่เป็นธรรมเนียม เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ หรือเป็นเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม Eight of Wands Eight of Wands คุณพยายามลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะฮะ แบบถูกต้องด้วยนะ แล้วก็Four of Wands พลังงานนั้นเนี่ยจะนำสถานการณ์ของตัวคุณหรือ partner ของคุณเนี่ยไป สู่พลังงานที่เหมือนกับ อยู่ด้วยกันเป็นเหมือนครอบครัวนะครับ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกับคุณหรอก แต่ว่า คือพลังงานที่แสดงถึงอ่ะคุณรู้สึกว่ามันเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว เขาเป็นคนสำคัญแบบนั้นนะฮะ สถานการณ์มันพัฒนาไปได้ขนาดนั้น แสดงว่าคุณเลิกคิดมากแล้วเลิกเนี่ยเลิกส่งพลังงานให้ Knight of Pentacles นะฮะ คิดดีแล้วนะครับผม clarify ตัว The Hierophant นะครับ ผมรู้สึกว่า The Hierophant เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างนะครับผม เป็นไปได้ว่า ตัวคุณหรือ partner ของคุณเนี่ย มีสิ่งที่รอคำแนะนำอยู่ แล้วเสร็จแล้วคุณได้สิ่งนั้น พอคุณได้สิ่งนั้นแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเป็นข้อแนะแนวเป็น guideline ให้ทำไปตามนั้นนะครับผม The Hierophant โอเค Four of Swords The Empress ในส่วนตรงนั้นเนี่ยให้เหมือนกับ เปลี่ยนสถานะจากยังไม่ยอมตัดสินใจยังอยากจะอยู่ในสภาวะส่วนตัวอยากจะแช่แข็งความคิดของคุณอยากจะไม่ยอมทำอะไรอยากจะจำศีลอยากจะหลบไปนะฮะ พลังงานตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนจากสิ่งที่เหมือนกับไม่ยอมทำอะไรสักอย่างไปเป็น The Empress นะครับผม The Empress ไพ่พระราชินีซึ่งหมายถึงบริบูรณ์ในทุกสิ่งไม่ว่าจะในเรื่องของทรัพย์สินนะฮะความรักนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความรักเพราะว่า The Empress เนี่ยเป็น ตัวแทนของพระแม่โพธิ์ศพเป็นตัวแทนของเรื่องของความสมบูรณ์และเป็นตัวแทนเรื่องของ การมีบุตร นะฮะ เป็นเหมือนกับ fulfillment มันมาถึงจุดที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับ คราวนี้พลังงานใน อนาคต The Fool Nine of Cups The World The Fool Nine of Cups The World The Fool Nine of Cups The World สถานการณ์ใน อนาคตนะฮะมันจะพัฒนาจากสิ่งที่ คือเหมือนกับเริ่มต้นแล้วก็ทำให้ถูกต้องแล้วก็ เหมือนกับเป็นปึกแผ่นขึ้นไปสู่นะครับผม Nine of Cups The Fool Nine of Cups The Fool ถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะเห็นความเสี่ยง คุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่แน่นอน นะคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่แน่นอนแต่ว่า ด้วย ความมั่นใจนะครับผมด้วยความมั่นใจและความเชื่อใจเนี่ย จากสถานะที่เป็น Nine of Cups เนี่ย นะครับผมไปเป็น The World นะ คือ มันค่อยๆเปลี่ยนถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยง แต่ว่า ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อสถานการณ์หรือพลังงานที่เข้ามาในอนาคตนะครับ มันจะ สถานการณ์มันจะ จบครบถ้วนสมบูรณ์ นะฮะ ซึ่ง ผมมองว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้าง steady นะครับผมไม่ได้มี อะไรหวือหวาเพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อนะฮะตัวสถานการณ์เนี่ยมันก็จะดำเนินไปสู่ความจบไปสู่ความเสร็จสิ้นไปสู่จุดมุ่งหมายนะฮะ คือThe World เนี่ยมันเป็นไพ่ Major Arcana ซึ่งมีพลังงานจากภายนอกเป็นพลังงานของUniverse นะฮะเป็นพลังงานของจักรวาล ทำให้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ย มันครบถ้วนมันสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ในเรื่องของความรัก คุณอยู่ในสถานการณ์เรื่องของการงานก็ตามนะครับEight of Pentacles เนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่เรียกว่าค่อนข้างมั่นคงนะฮะแล้วก็ สม่ำเสมอนะครับผมคุณคงไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นมีเงิน เยอะแยะเลยแต่แค่แป๊บเดียวมีเงินเยอะแยะแค่แป๊บเดียว อารมณ์มันเหมือนกับ ถูกหวยแล้วก็ใช้หมดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ผมมองว่า สถานการณ์เนี่ยมันจะดำเนินไปสู่จุดที่ดีของมันนะแต่มันต้องใช้เวลานะครับ โอเคและนั่นคือ reading ของผมนะฮะ ใน reading นี้นะครับผมถ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมโชคดี เทวารักษ์